ที่ที่บอกว่าเสียได้น, <ละ S 2> น่าจะได้เล<ด>่บบนตาเดียวนี่แหละลูกตื่นอ้ออ้อหลักหลัไเอาไงดีครัคุณโตครับผมผมยิงกระบาลในพวกนี้ก่อนใช่ไรอ่ะ <c oughs> โดยขมอยโดยขมมยโดยขมมยซีนไปแล้วเรียบร้อย ใ่้า,าว่าเก็บงานให้จหลุดนะต้เดินมาเก็บงานใ,ให้เร่อยโถอยถอยพวกถอยไปละห้อยคุณนิวฒัว์งานเข้าทำไม ไม่รู้เป็นตัวนี้หรือเปล่าไอ้หลีไอ้เอ็ดเวิร์ดเอ็ดเวิร์ดหลีกวางอะไม่ใช่เอ็ดเวิร์ดเอ็ดเวิร์ดเหรอใช่เอ็ดเวิร์ดผมก็ได้ถามคุณว่าถอยทำไมเอ็ดเวิร์ดไม่ใช่เหรอหลีกวางโคตรเจ็บอะเอ็ดเวิร์ดพี่น้องมันไม่ต่อ,นอเนี่ยเฮ้ยฆ่าได้เว้ย <laughs> โอ้ยคุณวิ่งตัดหน้าม้าผมขอโทษดอ๋จิบหาดติตออกมาลาานะเพียบเลยวะ่ะนี่ตรงนี้นะ่าจาม้ามามา,มากกว่าน,นี้ตามันูกับพิกเลยจู อ้ยอยอ้ยมาใครตันหน้าตั้งตังโอหมั่วมากโอ้ยรลเด็ดไปดีดดดแล้วเฮ้ยไ่โดนตายแล้วกลัดใจดีกว่าได้เลดดิตอีกเนี่ยนธะนูมันหนีวะ่ะ <c oughs> ไปครับไปซ้องหนูดีกว่าได้ๆผมวิ่งไปแล้ว อ๋อเฮ้ยคุณมิเลอมาคุณเอามาผมไปเอามาผมไปแล้ววบบนี้โอ้โหเขาทำร้ายเลยอ๋อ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 ปิงปิงปิดทำไมคุณวิ่งไวออกกว่างงเป็นบทวบิ่งไวครับผมเหมือนทหาจังหวะแบบลอยมาหนักเปิน,วนเนวด,ด้านหลังคุณมิเลอทหารคุณจะโดนแล้วอะ่ะไม่โดน นี่เอ็ดเวิร์ดมันไม่เห็นเราจริงๆคุณิวัดไม่เห็นมันหลงข้างหน้าไงตายอ่ะนะตไม่ติงตองไปคุณิวัดขึ้นขึ้นไปหักขวามันมันมันมากการเน็ตโอ้โหเน็ตโดนคุณิวัดถอยก่อนก็ได้ถอยม่ายผมมาถอยไม่ได้ โดนมา้นาเสียได้ได้ละได้ละตอนแรกไม่ได้ไมีม,ม,มีคนยึดทหารผมหมดกองว่ะใครหมด,หมดกองตอนตอนที่ผมติดติดใหนตัวคอร์ดคอไรก่สติดันนี้ เป็นดอกดีว่ะได้มาแล้วมันเหลี่ยกองในหมดเลยสายการซีไซนต้องเอามันขนจากน้ำเหรอหระม้าเล่นไม่ได้ใช่ใช่คือถ้าม้าตกไปนี่คือจบอ๋อคุณมิตราพีได้อยู่มันติดมันติดตัวเองคุณมิตราพียิงฟรีอ่ะ ยิงฟรีอีสปอร์ตเลยเข้าไปนัวดีกว่าไฟบัตเตอรี่ติดบัตเตอรี่ตีไม่โดนอินงงง่ายนิดนึง